อี พี สอง ร่ำรวยทันตาเห็นจงทำสิ่งนี้ นั่นก็คือการสำนึกรู้คุณขอขมากรรม หากวันนี้เรายังกราบหัวใจตัวเองไม่ได้ ก็ยังอย่าเพิ่งไปกราบหัวใจใคร วันนี้เราจงฝึก ขอขมากรรมพ่อแม่พระในบ้าน ซึ่ง ปีนี้เดือนนี้เวลานี้เป็นวันที่ สิบสาม เมษายนหลายๆคนกลับบ้านไป อย่าลืมขอขมากรรมพ่อแม่ จงฝึกให้เป็นนิสัย เชื่อว่าถ้าทุกท่านทำสิ่งนี้จะร่ำรวยทันตาเห็นอย่างแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราเริ่มจากการกตัญญู รู้จักขอขมากรรมพ่อแม่ สิ่งใดที่เราทำไม่ดี จงขอขมากรรม ถ้าเราได้เคยทำมาแล้ว หนึ่งปี ทำหนึ่งครั้ง ก็พยายามฝึกทำให้ได้ต่อเนื่องจนเป็นนิสัย สิ่งบุญบารมีใดที่ลูกได้เคยได้ทำมา วันนี้เวลานี้ลูกขอขมากรรมจากพ่อแม่ ขอบคุณทุกๆคำสอน พ่อแม่เราจะดีหรือไม่ดี จงขอบคุณเพราะท่านได้อุ้มท้องเรามาเป็นเวลาหลายเดือน สูบเลือด สูบเนื้อที่เราได้ ออกมาเติบโตจนเป็นวันนี้ได้ เพราะการดูแลบ่มเพาะหน่อเนื้อจากพ่อแม่พระอรหันต์ในบ้านนั่นเอง จงกลับไปขอบคุณ สวัสดีปีใหม่ไทยนี้ อย่าลืมกลับไปขอบ